ครับก็ขอสวัสดีครับ วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่อง อารมณ์ กับเรื่องสุขภาพนะครับ อารมณ์กับสุขภาพมีความสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยง กันโดย เป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับคุณหมอประภาพรนะครับได้แลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ว่าผมเนี่ยได้อะไรผมก็แลกเปลี่ยนไป แล้วก็หมอท่านก็จะให้ งานด้านวิชาการเพิ่มเข้ามาอีกด้วยเพื่อยืนยันนะครับเพราะว่าหมอท่านจะเป็นคนอารมณ์ดีอยู่ตลอดก็เลยสงสัยถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องอารมณ์นะครับ อารมณ์เนี่ย อารมณ์ที่ด้านลบนะครับพูดง่ายๆ เกลียดโกรธเศร้าอะไรประมาณนี้ มันจะหลั่งสารคอร์ติซอลออกมานะครับ เอาพูดง่ายๆก็คือคอร์ติซอลก็คือสารที่ เวลา สมองเราสั่งการไปแล้วมันจะเกิดเป็นกรดนะครับ แล้วก็จะสั่งไปที่สมองนะครับมันจะทำให้เรามีความเครียดโกรธโมโหกังวลอารมณ์ต่างๆนะครับ แล้วมันจะทำให้ ภูมิต้านทานของเม็ดเลือดขาวเราลดลงการทำงานลดลงนะครับแล้วร่างกายเราก็จะเกิดเป็นกรด มันส่งผลกระทบต่ออนาคตนะครับว่า เราอาจจะเกิดโรคต่างๆเช่นโรคเรื้อรังเล่นโรคต่างๆทุกโรคครับคือก็คือโรคเรื้อรังต่างๆเนาะ หมอท่านก็ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์มา มีความรู้มาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังว่าเออ ทำไมเราต้อง สร้างอารมณ์ให้ ให้เป็นคนอารมณ์ดีตลอดนะครับ อารมณ์ดีก็คือความคิดความคิดบวกนะครับ ถ้าเราคิดบวกร่างกายเราก็จะหลั่งสารที่ดีออกมานะครับเพื่อป้องกันกับโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น สำหรับวันนี้ก็มามาเข้าใจด้วยจิตจริงๆเพราะว่าเราได้ศึกษาทางด้านจิตมาเนาะ ก็รู้สึกดีนะครับว่า เป็น โจทย์ที่เราทำไมที่เราจะต้องสร้างอารมณ์ให้ดีตลอดเวลานะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ไม่ได้ตระหนักแล้วก็ไม่ได้ซาบซึ้งในในเรื่องนี้ต่อไปนี้มีความตั้งใจว่าจะปฏิบัติให้ได้ในเรื่องอารมณ์ถ้ามีอารมณ์ลบๆเข้ามาเราต้องเปลี่ยนให้เร็วครับเพื่อนๆทุกคน ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบรับฟังเป็นคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ